ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ ตอนนี้อยู่ในส่วนของ jQuery Mobile และก็ Yii Framework นะครับ ตอนนี้เรากำลังที่จะทำการสร้าง นะครับ Entity นะครับ ลงไปใน ฐานข้อมูล MySQL นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ forward engineering นะครับ การ forward engineering เนี่ยเป็นการนำ entity นะครับ ที่มีอยู่ในไดอะแกรมเราส่งเข้าไปที่ฐานข้อมูลนะครับโอเค ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือมาที่ Database นะครับ แล้วก็เลือก forward engineering นะครับ เสร็จแล้วส่วนนี้นะครับ กด next นะครับ ส่วนนี้เป็น option นะครับ ที่เราสามารถที่จะ drop table ที่มีอยู่แล้วนะครับ อะไรอย่างนี้ออกไปนะครับ อันนี้เรา ไม่เลือกอะไรนะครับ กด next นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกรองนะครับ ว่าเราจะเอา table หรือเอา entity อะไรบ้างนะครับ นี่เราเลือกหมดเลยนะครับ ไม่ได้กรองนะครับ กด next นะฮะ อันนี้ในส่วนของคำสั่ง SQL นะครับ อันนี้ก็กด next ไปนะครับ ก็รอสักครู่มันก็จะทำการ forward engineering ไปที่ตัว <coughs> ฐานข้อมูลที่เราได้สร้างไว้นะครับ จะเห็นว่ามี table เกิดขึ้น2 table นะครับ table แรกคือ user นะครับ โอเค เราก็จะได้แบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามีเส้นปะ ขีดเส้นใต้อยู่นะครับ เอาเมาส์ไปชี้จะขึ้น ตัวคอมเมนต์ที่เราได้ใส่ไว้นะครับ โอเค ก็มี account ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ตอนนี้ user ID เรายังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มเติม เดี๋ยวมันคลิกนะครับ แล้วก็ ผู้บันทึกนะครับ เราลอง forward engineering อีกทีนึง ได้หรือเปล่านะครับ โอเค account ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราอีกทีหนึ่งนะครับ forward engineering นะครับ แล้วก็ drop นะครับ object ก่อนที่จะสร้างใหม่ โอเค ก็ <coughs> คลิกดูอีกทีนึง โอเค ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ผู้บันทึกนะครับโผล่ขึ้นมาเรียบร้อย <coughs> โอเค นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ forward engineering นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ทดลองทำดูได้นะครับ เราแก้ไขข้อมูลใน นะครับ table เรียบร้อย แล้วเราก็ forward ใหม่นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนของการ forward engineering นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอชุดถัดไปได้เลยครับ